เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนวันตินทุกคนนะครับ ก็มาอยู่ในช่อง Diw tv นะครับผมนี่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมมีใน map Two piece นะครับผมทุกคนก็หลาย ๆ คนเนี่ยก็อยากจะเห็นนะครับทุกคน Yoru V.3 เนี่ยนะครับผมว่าหลายคนอยู่แหละนะฮะแต่ว่าผมนะผมก็เพิ่งอาจจะมาอัดนะครับก็เพิ่งหาเจ้าตัวเจอนะผมถึงจะได้มาเริ่มอัดไงเออเพิ่งหาเจ้าตัวเจอนะครับโอเควันนี้เราก็ได้ Yoru V.3 มาแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแทนมากๆนะครับที่ให้อารหัสนี้นะครับผมยืมมารีวิวเนาะเป็นทางด้านของ Yoru V.3 นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่ครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดดาบนะทุกคนมาสาม สอง หนึ่งฟึบนี่เย็ดเค ทุกคนดูดิโคตรเท่ motherfucker นะครับอ๋อนี่คือ Yoru V.3 นะฮะอ๋อหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่านี่ก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็คาดด้วยสีแดงเนาะอืมเหมือนเหมือนดาบของตาเหี่ยวอยู่ครับแต่ว่าตาเหี่ยวจะเป็นสีอะไรผมจำไม่ได้มันออกแบบโทนเขียวๆอะใช่ปะเท่นะเท่นะทุกคนเนี่ยดูดิ อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับแต่ดูแค่ความเท่ไม่ได้ทุกคนนะเราต้องมาดูประสิทธิภาพเออประสิทธิภาพนี่แหละใครบอกเลยจะงัดเหรอจะงัดกับเทคนิคเทคนิคไมโลอ่ะเอออยากงัดกับเทคนิคไมโลอ่ะเจอได้นะครับบอกให้เนี่ยของของดีของแรงนะเออมาเดี๋ยวเรามาดูการฟันธรรมดากันก่อนนะครับทุกคนนะโอเคฟันหนึ่ง สอง สามนะครับผมหนึ่ง สอง สามนี่แบบนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราลองตีมอนธรรมดาเนาะปึ๊บปึ๊บอุ้ย damage โคตรแรงเฮ้ย damage อย่างแรงอะทุกคนดูดิแรงจริงแรงจริงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแรงแรงนะครับผม damage แรงมาก เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเออเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ ก็มาดิอุ้ยแรงแรงแรงทุกคนอีรู้สึกว่าดาบแม่งเท่ว่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคมา skill แรกน่าจะเป็นตัว E มั้งตัว E นะครับผมบึ๊บ เฮ้ยหัวอย่างนี้นะทุกคนเป็นคลื่นดาบนะผมเอ้ยมันมันเหมือนโยรุเลยฮะเหมือนโยรุเลยนะผมโอเคตัว R นะผมตัว R ปึ๊บ วอดตัว R skill ไรอันนี้ตัว E นะครับตัว R skill ไรปึ๊บเอ้ยไม่เห็น skill อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมลองแบบมันอาจจะต้องชิดศัตรูนี้นะโอเคลองดูปึ๊บ อ้าวตัว R ไม่มี skill ตายแล้วนะครับตายแล้วโอเคอ่า skill E ก็จะเป็น damage แบบ infinity แรงจัดเลยโอเคครับ บอสหนูบอกหวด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 บอกให้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เอ้ยมีเคียวด้วยโอ้โหมีหลายอันเกินนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแปลงเป็นมังกรครับแล้วก็บินไปเกาะอื่นดูนะทุกคนแล้วเราลองไปงัดกับหลายๆบอสนะครับนี่บอสเบคอนตัวแรกเลยเราลองตีธรรมดานะทุกคนว่าจะไหวไหมครับกับบอสเบคอนนะครับตีธรรมดานะครับอืมลองดูหวดปุ๊บเอ้ยตายตายตายเยโคตรแรงอ่ะทุกคนอย่างแรงอ่ะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะใครที่ได้ดาบนี้ไปหมดเลยแบบหืมสุดสุดติ่งอ่ะผมบอกเลยผมยอมจริงนะครับเอ้ยแต่แต่แต่ก็อาจจะไม่สู้เงาเปล่าแต่ skill มันกว้างมากเลยนะทุกคนยีใส่ผมทีผมก็น่าจะตายแล้วนะครับ ง้าวแม่งมีแค่ skill E เล็กๆนะครับแล้วก็ R แบบกระจายนะครับผมแต่ที่มันแบบบึ้งเร็วมากเลยเออแต่ค่อนข้างที่จะโดนยากหวดน้ำหัวเบคอนอย่างนี้เลยเคลียร์ลองไปตีแบบบอสลิงบอสคิงคองอะไรเงี้ยก็ได้ข่าวว่าคิงคองมันแบบพยศเหรออยากลองเจอดูดิว่าจะโหดหรือเปล่านะครับมาเดเรากำลังบินไปเกาะลิงนะฮะอยากเจอคิงคองจริงเลยขอหนักๆได้ป่ะครับคิงคองคุณคิงคองครับโอเคมาทุกคนเราถึงเกาะลิงแล้วนะครับบินเข้าไปเลยนะครับแต่เออเดี๋ยวผมลืมลอง skill แบบ แซด เอ็กซ์ ซี วี ว่ะ ไม่มีเนาะไม่มีนะไม่มีทุกคนไม่มีโอเคมาคิงคองผมตีทีเดียวพอครับผมนะเฉือนเฉือนมาเลยว่าเฉือนนะเฮ้ยแรงแรงทุกคนมีนี้แรงมีนี้แรงนะครับ แรงจริงแรงจริงอะไรจริงนะบอกเลยเอ้ยเอาไปตีบอสก๊อตดีกว่าชื่อก๊อตนี่มันจะต้านแบบว่าโยโรวีสามไหวหรือเปล่าวะเฮ้ยมาแล้วบอกเลยเทคโนวันตินมันมาแล้วก็มาดิครับบอสก๊อตเหรอก๊อตเหรอมานี่มานี่เอ้ยบัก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 เอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอเคครับลงมาแล้วมาดิบาบเขาให้โอ้ไม่เท่าไรเลยไม่เท่าไรเลยไอ้ดูก็โหดไปบางทีอะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ลองไปเซิร์ฟธรรมดาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองเอาดาบนี้นะครับผมไปไปไปอวดนิดนึงนะไปโชว์นิดนึงนะทุกคนคลิปนี้อย่าดราม่านะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเซิร์ฟธรรมดาแป๊บนึงทุกคนโอเคครับไปกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะฮะเอ้ยมีคนมีคนเพียบเลยมีคนเพียบเลยเราปั๊บปึ๊บโชว์ดาบปึ๊บ ฮันนะ เทเป้าเทเป้าเทเป้าเอ้ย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 เกิดเป้าอุ้ยนี่อย่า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 อะไรจะมาทำอะไรผมคุณจะมาทำอะไรผมเออผมผมมาโชว์ดาบไปเฉยเออเนี่ยนายเป็นไงเทเป้าเทเป้านะครับเทเป้าลองถามเทเป้า เออนี่เทเป้าเทเป้าเทเป้าเป็นไงเทเป้าเทเป้านะครับอ้าวทำไมพิมพ์ไทยไม่ได้วะ อ๋อจบแล้วทุกคนรหัสนี้พิมพ์ไทยไม่ได้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นไงเป็นไงมาอ้วนหน่อยแล้วกันนะครับ เอ้ยทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมกันหมดเลยวะเฮ้ยเซิร์ฟ bug กระเป๋าวะทำไมเป็นภาษาสี่เหลี่ยมกันหมดเลยอ่ะทุกคนทำไมเป็นงี้อ่ะเอาเฮ้ยคืออะไรวะโอ้รู้สึกถือแล้วแบบแบบว่าเท่เลยทุกคนอยู่ในเซิร์ฟผมเรามายืนตรงนี้ครับเขาจะตามมาป่ะนะเออตาม <laughs> ก็ตามมาตามมาทำอะไรเอ้าตามมาทำอะไร ตามมาทำอะไรกันครับเฮ้ยนี่โชว์เคียวขาวทุกคนโชว์เคียวขาวได้โชว์เคียวขาวได้เออโคตรโคตรอวดเลยบอกเลยโคตรอวดนี่ไงไงอะไรโชว์โชว์ชอบชอบติดใจกันใหญ่ติดใจกันใหญ่ติดใจกันใหญ่เอ้โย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  <laughs> เฮ้ยเขาว่าโดดๆอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองลองสุ่มผลให้เขาสักนิดสักหน่อยนะครับ สุ่มผลให้เขาหน่อยเนาะอืมขอขอขออนุญาตนะครับน้องชอขออนุญาตรหัสสุ่มผลนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูดิว่าผลอะไรจะออกไหมนะครับอ่าสุ่มไปเอาเฮ้ยผลลุงไม่ออกเลยผลลุงไม่ออกเลยทุกคนครับอะไรวะ ผลลุงไม่ออกเลยเออเดี๋ยวคนตองมาเยอะนะเนี่ยใจเย็นน้องเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้น้องชอใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นเย็นเอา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 เฮ้ยผลแดงออกเราเราไปดูผลแดงผลอะไรนะครับเฮ้ยผลลุงว่ะผลลุงเฮ้ย ผลแดงนี่เอ้าอันนี้ไม่รู้ว่าทิ้งไปนะครับโอเคผลนี่อ่าผลกุละผลกุละผลกุละกุละกุละเอาไหมเพื่อนเออทิ้งไปเลยกุละโอ้เย้เอาได้แล้วกินเลย <laughs> ได้แล้วกินเลยนะคือแบบกูไม่รีรอเดี๋ยวกูรอแล้วกูตายเลยประมาณเนี้ยนะฮะเป็นไงเพื่อนเทปะล่ะนี่เป็นท่าต่อยเป็นไงนะเป็นไงนายเป็นไงดูดูดาบเราดูดาบเราเป็นไงโคตรใหญ่เลยนายรู้ไว้เราเทคโนโอวันตินนายจะเข้าคณะนายก็ inbox มาถ้านายอยากเข้าคณะเราเทคโนโอวันตินใช่ปะ ดากอนมีการล็อกมันสุ่มไม่เจอมันสุ่มไม่ได้เนาะดวงดวงไม่มีอะครับผมสุ่มไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราลองมาโชว์โชว์ skill ประสิทธิภาพดาบนะครับ นี่เป็นไงนี่เท่เท่เท่ทันใดเท่ทันดีเท่ทันดีนี่เอ๊ะเดี๋ยวลอง skill ข้างบนนะให้แบบแสงแดงๆแวบๆผ่านมันนะครับปึ๊บอ่าประมาณนี้ยังไงเท่ป่ะ เท่ป่ะ ไหนเท่ป่ะ เท่ป่ะอ๋อเขาไม่คุยกับเราแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเราลองแกล้งมายืนสุ่มผลนะครับเขาจะมานี่เปล่านะครับผมลองลองยิงแกล้งสุ่มผล เออลองยิงแกล้งสุ่มผลโอ้ยโอ้ยแรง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 โอ้ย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  นี่เอ้ยเราไปแกล้งครับจะเป็นถือผล เงยเดินเดินเดินมาเต็ม <laughs> เดินมากันเต็มเลยทุกคน อะไรเดินมาทำอะไรไอดิวว่าจะ fucking งงเดินมาทำอะไรนะครับโอเคมาหัวแค่นี้เลยเพื่อนเราไปแล้วโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนท้ายๆอย่าดราม่านะครับทุกคนนะผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยทุกคนคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะทุกคน หนึ่งพัน ไลค์นะโอเคแล้วก็ไปแล้วครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get